สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเพื่อนใหม่นะคะ ดึกดึกดื่นดื่นยังไม่หลับไม่นอนนะคะ ใครที่ยังไม่นอนนะคะ ตรงนี้ วันนี้มีเพื่อนใหม่มาแนะนำจ้า อันนี้ค่ะ อันนี้ ชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไร อุ้ย ชื่อน้องบองค่ะ น้องบอง บองมาทำอะไรจ้าวันนี้ ทำอะไรอะ <laughs> เนาะ ตรงนี้ ดึกขนาดนี้แล้ว ก็ยังไม่นอนนะคะ ยังสนุกอยู่กับบองอยู่นะจ๊ะ ตัวนี้ วันนี้ โอ๊ย พอแล้วบอง อันนี้จ้ะ เดี๋ยวแม่จะมาพอกผิว พอกผิว ให้ผิวขาว ด้วยตัวนี้เลย เดี๋ยวลองกันเลยเนาะ ระหว่างนี้ เดี๋ยวบองเต้นให้พี่ๆ น้องๆ ดู โอเคนะ เดี๋ยวแม่เปิดเพลง มีให้ อ่ะ เต้นสิ เพลงเบาไปเหรอบอง เดี๋ยว อ่ะ เพลงหายจ้ะบองจ๋า โอ้ย เอาใหม่ อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว อ้าว บอง เต้น เดี๋ยวแม่พอกผิวก่อน
电量低， Low battery。
เต้นสิบอง
电量低， Low battery。
โอ้ย ก็เต้นไป อย่าบ่น
电量低， Low battery。
อ๋อไม่ชอบเหรอ เอาหาเพลงใหม่ให้เอาเพลงอะไรอ่ะ ถ้าแกไม่ชอบก็ บองไม่ชอบเพลงนะคะบองไม่เต้น <laughs> อันนี้แม่ทำอะไรบอง บองคะ บอง บองน็อกไปแล้วค่ะทุกๆคน บองนะจะสลีปไปแล้ว นะจ๊ะ อันนี้บองนอนไปแล้วเราก็ควรหยุดทาใช่ไหมคะ อันนี้นะจ๊ะ เผื่อใครสนใจ นะคะนี่ ทาผิวก่อนอาบน้ำจ้ะเดี๋ยวพาบองไปสลีปก่อนนะทุกๆคนบายบาย